ครับน้อมกราบสักการะแด่องค์พระบรมธาตุนาดูนครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับในตอนนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้เดินทางมาหอดจอดถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับหม่องนี้อีกปีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อนี้โดยการนำของสองพระเอกยอดกตัญญูหัวหน้าผู้นำทีมงานครับว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์ทุนลำพร้อมโดยคุณเอกภักดีพลลำนะครับได้นำคารวานลูกหลานศิลปินพร้อมด้วยนักแสดงนะครับของทีมงานลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ได้มาน้อมกราบสักการะพระบรมธาตุนาดูนนะครับในสำหรับปีนี้อีกปีหนึ่งครับซึ่งตอนนี้ทางด้านของหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับเพิ่นกสิได้ทำพิธีกราบไหว้สักการะขอพรนะครับประจำปีที่ลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้มาเปิดทำการแสดงและก็ก่อนที่จะทำการแสดงเฉลิมฉลองงานนะครับกับประจำปีในสำหรับปีนี้นะครับในช่วงนี้ขอเชิญหัวหน้าผู้นำทีมงานครับได้ถวายนะครับดอกไม้นะครับพวงมาลัยนะครับพวงดาวเรืองนะครับแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่องค์พระธาตุนาดูนของเฮานะครับนั่นคือพระเอกยอดกตัญญูผู้พี่ครับว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์พลลำเป็นตัวแทนนะครับของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับในการนะครับกราบไหว้สักการะขอพรนะครับในสำหรับมื้อนี้นะครับเอาพี่น้องแฟนหมอลำชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องนาดูนตลอดจนพี่น้องแฟนหมอลำจากหลายๆจังหวัดครับที่ตั้งใจมานะครับร่วมบุญประจำปีกับพี่น้องชาวนาดูนนะครับในสำหรับมื้อนี้เนาะเป็นหน้าที่ของลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์นะครับเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานพร้อมด้วยนะครับในช่วงนี้ได้นำทัพศิลปินนะครับนักแสดงของลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์สิได้มาร้องมาล่ำมาฟ้อนนะครับถวายแด่องค์พระบรมธาตุนาดูนก่อนที่สิได้ทำการแสดงบนเวทีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันในสำหรับมื้อนี้ครับเอาพี่น้องครับในสำหรับนะครับช่วงแรกนะครับก่อนที่จะเป็นการฟ้อนการล่ำนะครับก็จะเป็นการถวายเสียงนะครับโดยทางด้านของหัวหน้าผู้นำทีมงานพร้อมด้วยศิลปินพระเอกนางเอกของระเบียบวาทะศิลป์นะครับได้ถวายเสียงเป็นลำทำนองขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของทีมงานลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ที่เฮ็ดสืบทอดกันมาตลอดระยะเวลา 61 ปีแล้วพี่น้องครับเอาวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทางด้านของนะครับ ทั้งเจ้าวิธีเฮาสวดมนต์กันขอกราบไหว้ขอพรหรือว่าเขาสิรับถวายเลยหรือจังไหนครับ เอาไหวเนาะขอพรก่อนนะครับ เอาให้ลูกเต้าสุผู้สุคนเด้อนะครับน้องๆทีมงานตลอดจนทั้งด้านของนะครับศิลปินเฮาสุผู้สุคนนะครับในช่วงนี้นะครับได้กล่าวกราบไหว้สักการะขอพรและองค์พระบรมธาตุนาดูนก่อนนะครับ เอาขอพามนุ่นเชิญนะครับช่วงนี้พาลูกหลานมาเอา
ให้คนตั้งจิตตั้งใจพนมมือขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งดีๆ ต่อองค์พระธาตุนาดุลเป็นองค์พระธาตุของเมืองอีสานเฮาที่ได้กราบเคารพนับถือบูชาเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของคนอีสานนะครับ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุข้าพระพุทธเจ้า บอกชื่อนามสกุลเด้อนายอนุนทางชัยภูมิและทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกๆชีวิตและพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านขอนอบน้อมแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้โดยมีองค์พระธาตุนาดุลพระบรมสารีริกธาตุและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์เทพเทวาองค์เทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินองค์ปู่นาคีนาคาพญานาคราชเทพไทยองค์ราชันทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาแห่งองค์บรมธาตุนาดุลรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งสากลโลกที่ปกปักรักษาในสถานที่สถานธรรมแห่งนี้วันนี้ลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์จะมาได้น้อมถวายเสียงได้น้อมถวายมือในการแสดงของทีมงานระเบียบวาทศิลป์วันนี้หากด้วยกายวา
บ่สูญสิ้น อินทรีหา กายธาตุสี่32ส่วนนี้โหมพรเอิ้นว่าคน ผู้พ้นล่วงพ้น นั่นเอิ้นว่า อสุภะซึ่งเป็นของปฏิกูลเสื่อมสูญบ่คงที่ นั่นละหนีไปได้บ่มีใจมาข้องเกี่ยวเรียกว่าใจดวงเดียวนีละพานบอนตังวิญญาณยังสวัสดิลาน ส่วนว่าใจเท้านั้น บ่คือดังอรหันต์เท้ายังปณินี้มี ยง อยู่สัวแขงสอน ลาสดอนเต็มบ้านลาซาผู้ยศใหญ่ ไปเถียงว่านายนา ผู้ยิ่งเงินว่า ในเด้อเจ้า
ครับบัดนี้ทางด้านของศิลปินนะครับฝ่ายยิ่งนะครับศิลปินนางเอกของเฮานะครับกสิมอบให้หน้าที่กับนางเอกตลอดกาลนะครับ ขอเสียงแค้น อีกจักน้อยหนึ่งในเด้อนะครับทางนี้เอาอาจารย์ถ้าลองเสียงแค้นบ้าง สิคอยน้อยๆหนึ่งเอา วันนี้สิมอบหน้าที่กับคุณยิ้มสมฤดีกุศชุโมลิศครับนางเอกตลอดกาลได้เป็นตัวแทนศิลปินฝ่ายยิ่งของเขานะครับและถวายเสียงแด่องค์พระบรมธาตุนาดูนของเขาในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อาหังอันมาคา ขอแถลงวาจา ให้แม่ป้า พอทราบเรื่อง ขอบอกเป็นสำนวนเสียงผู้สอนศิลป์ประสาทกองทั้งก่อนลองของสมัย ผู้เขียนก่อนบอกไว้ น้ำพระจันทร์จันทา ศิลปะโพแสดงผู้แนะนำจนฟัง แม่หลวงจันทร์เป็นคนที่บทพาที่ความบ่แม่น ฟังสำนวนขอนแก่น เป็นจังหวะอ่อนจอยพอดีลอยทนต่อเติม ส่วนพระอาจารย์ระเบียบเพิ่น เติมบอนแสดงศิลป์บทวินโสภา ทาแสดงก่อนลำก่อน แสดงตอนพ่อหูอาจารย์ผู้เป็นผู้กาพ่อได้ดูมินยังทวินละนึกน้อม ทั้งสามพร้อมพามกู คุณอาจารย์ท่านผู้รู้คุณพ่อแม่โยเพียงเสียงขอกราบเรียนอันสู้ใจ ให้เลื่อนไหลบาดลำก่อน ยังขอวอนพระคุณท่าน ผู้ที่มาในงานขอพวกท่านมาเชียร์ซอย มีความหวังยังรอค ยว่าพ่อแม่พี่น้องที่ฟังเรื่องหอดฟังเศร้า หอดมือเศร้าจังห่างยาล้างกัน ความสัมพันธ์ทำไมตรี อย่าสุมิ นอวัน
อีกหนึ่งชุดการแสดงกับการฟ้อนนะครับ ถวายมือในช่วงนี้กับลูกหลาน